ย
ว่าอยู่
รอแต่ไม่รอแป๊บเดียวเอง หูกระต่ายต้องเอาออกใช่ไหมเขาใส่สร้อยใช่ไหม
ใส่สร้อย
อ๋อไว้21ไว้อย่าลืมทวิตบางคนไม่รู้ว่า cancel แล้วที่ศูนย์สตรี
อ๋อเออว่ะ
บางคนก็จ้องจะมากันเยอะแน่
เพลิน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 
วันศุกร์ก็ได้ไปค่อยทวิต
รอทวิตวางแผนไม่ได้เลยอ่ะทวิตใกล้
สรุปพรุ่งนี้ไปกินใช่ป่ะพรุ่งนี้ได้ไปกินกับผู้โชคดีใช่ไหม
กินใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
ไม่รู้
ใช่
เขายังไม่บอก
ต้องนั่งหลังตรงไปแน่เลยอ่ะ
ไปก็ล่องเรือไม่เกี่ยวกับไปเลยเกี่ยวกับที่นั่น
นั่งหลังตรงไปก็เลยเมื่อย
โอ้
แต่เดินอะออกมาไม่
ย
จะซ้อมเป็นวันศุกร์
ตรง
อะไรนะ
ตอนเดินอ่ะ มันจะฝึกหลายอย่างนะเจ้าอย่างเงี้ย
เพลงนี้ต้องฟังดีๆอ่ะ มันถึงถึงอ๋อว่านะพี่
เออใช่ขึ้นเลยอ่ะ
ใช่เห็นแล้ว
ไม่แล้วจังหวะต้องเดินด้วยไงเราเดินหลบเขาไง
ไปก็เล็งอยู่
เขาเปิดมานานเปิดก่อนยา
เปิดเบาตอนแรกเปิดเบาโอ้แม่ไม่เอาใหม่ใหม่
ใช่
ไม่น่าเห็นบอกเอ้ยเอาอะไรวะงง
เอาใหม่ใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ยิน
เออได้ยินเออ
ถ้า
ไม่
นึกว่าให้
ไม่งั้น
เอาใหม่
เอาไมค์
มันดนตรีมันเหมือนกันหมดไงไม่งั้นแบบไปเลย
แล้วมีแต่คนบอกว่าเพราะนั่นแหละเขาชมมาข้างหลัง ระวังตูดนะ
เสร็จแล้วเหรอ โอ้เร็วมาก
ปั๊มยังเอาไม่ถูกปั๊ม
เพิ่งบ่าย 3เองเหรอ
ทำไมอ่ะ
ปรับเวลาใหม่ดิ
รถติดนะไม่ใช่รถมันติดนะ
มี ใครแย่งตั้งไว้ให้เปล่า
เฮ้ยลืมโทรหาพี่ฝนเล็กเลยนะพรุ่งนี้มีงานแซ่
อะไรอ่ะ
เออใช่พรุ่งนี้เหรอคะงานอะไรอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะโทรหาพี่ฝนเล็กด้วย
เอาเหรอ
แต่วันนี้ไปได้ไปห้องห้าไหมคะตอนกลางคืนนี้ได้ไปไหม
ตอนเย็นนะคะ
ไม่ใช่ไม่มีค่ะ
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
เนี่ย3 โมงเอง
3:09
3:07
8 นาที
3:07
นาฬิกาที่โกง
8 นาทีแล้ว
แต่ไปลาดพร้าวรถมันติดอยู่แล้วอะ
ตอนเย็นมันมีโซ่รอ
ใช่ค่ะมีแคสก็เลยมีคนพูดว่าไบร์ทไปด้วยก็เลยงงไม่ได้ไปใช่ไหมคะ
ใครพูด
เอ้าไม่พูดเขาเขียนเลย
มีคนพูดไง
ข่าว
ใคร
เออ
ลือ
เขียน
เขาลือ
โซ่ไปจอมซนอ่ะเห็น
มีข่าวลือมา
แต่พรุ่งนี้มีแต่ไม่รู้งานอะไร
เขาเขียนเลยอ่ะ
ไปหา
อ๋อแต่พรุ่งนี้งานแทรก
ไม่ไป
หรือว่างานไปกินกับ
โทรไปเลยดิ
เอ
พี่เป้าเปล่าคะ
อ
จะได้รู้
ดูนี่จะได้ไปไหน
เพราะ
ให้ไบร์ทคุยกับคน
โทรเอาไหนเอาเป๋าอยู่นี่นะ
อ้าว
ก็ตัวเองส่งมา
หา
ก็ตัวเองส่งมาเองแล้วไม่
หา
เร็วแยะเลย
หา ใส่
กระเป๋าหนักมากอ่ะ
ใส่ของไอ้นี่หน่อย
เอามาเดี๋ยวไปไว้ในรถเดี๋ยว โทรศัพท์ไปไว้ไหนอ่ะ
กระเป๋าหลังไง
พอละ
ฮัลโหล มึงอะไร
พี่ฝนการเงินงานจ้าง
ใช่เห็นไลฟ์ตลกอะเมมไว้อะ
ครับผม
นุ้ย
งานอีหยังครับ
อ๋อโอเคโอเคจำได้ละ
อ๋อ นั่นแหละตรงข้าม
ไปกินกับแฟนคลับอะค่ะ
โอเค
ที่ร้านอาหารปิ้งย่าง
ตอนเย็น
ข้างวิชัยโรงพยาบาลวิชัยยุทธ
ได้ครับได้ครับ
ไม่เยอะค่ะ
ไม่ได้ไปล่องเรือตอนแรกบอกจะไปล่องเรือค่ะ
ได้ครับ จ้า โอเคครับ
เก็บ
งานแทรกกินข้าวนั่นเอง
ว่าแล้วต้องเป็นงานนั้นแหละ
งานแรก
โอ้ยเราก็นึกว่าร้องเพลง